โอ้โหนี่ฮะเดินกวาดถนนกัน <laughs> โอ้ยผมต้องขับรถมาดักเลยนะเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวคุณแม่เดี๋ยวค่อยกวาดเดี๋ยวหยุดก่อนเดี๋ยวหลบริมริมถนนหน่อย
อ้าว
มามาโยลงริมริมกันก่อนโอ้โหกวาดกันกี่คนเนี่ยสี่คน
สี่คนค่ะ
คน
สี่คนเลยนี่เดินมาจากไหนฮะเนี่ย
จากกาฬสินธุ์จ้า
กาฬสินธุ์นู่นแล้วมาจากกาฬสินธุ์นู่นแล้ว
มาจากกาฬสินธุ์เหรอ
ค่ะ
ตามมาเลย
มากี่วันแล้ว
มาสี่วันนี้แล้ว
สี่วันนี้แล้ว สี่วันนี้บอก
สี่วันแล้วเหรอ
จ้า
แล้วมานอนไหนเวลานอน
กลับไปนอนบ้านแล้วก็กลับมาหาหลวงปู่
กลับไปนอนกาฬสินธุ์
โอ้
กลับ
กลับไปนอนกาฬสินธุ์นะแล้วมารถอะไรกัน
แล้วก็กลับ รับ
ฮะ
รถไปรับจ้ะ
ปิกอัพแล้วรถอยู่ไหนเนี่ย
ไปก่อนนะข้างหน้าแล้ว
รถไปข้างหน้าแล้วค่ะ ไปข้างหน้า
รอมากี่คนทั้งหมด
มากันหกคน หกคน
หกคนแล้วอยู่ไหนอีกสองคน
ไปรถข้างหน้าแล้ว
ไปข้างหน้าสองคน
ไปข้างหน้าคือขับรถไปแล้วเราเราอยู่กวาดสี่
จ้า
เออเขาก็
คน
จ้า
กวาดลัดมา
ไอ้เขาก็กวาดลัดมา
คนนั้นก็กวาดอยู่เวลาจอดรถก็กวาด
ลัดหากัน
เอาแล้วเรารู้ได้ไงว่าเขาจะไปเส้นทางไหน
เอาก็ถามนะ
อ่ะ ก็มาตาม
ถามแล้ว
ตามหลวงตานี่แหละ
อ๋อก็ถามมาก่อน
ถาม
ถามมาก่อน
โอ
ก่อนว่าหลวง้ตาจะไปเส้นไหนก็กวาดออกหน้า
แล้ว
อ่าทีหลังไปดูในเพจทั่วไทยนิวนะ
จ้าดูอยู่แบตหมดวันนี้นะ
เดี๋ยวทั่ว อ๋อดูดูทั่วไทยนิวเปล่า
จ้าดู
อุ้ยน่ารักจริงๆเลยก็เดี๋ยวกำลังจะดูวัดอยู่
วันนี้จะพักไหน เอา
นะแม่เนาะ
จ้า
อ่ะนี่ชื่ออะไรคุณแม่อะไร
แม่หวังแม่สมหวัง
แม่สมหวังอายุเท่าไหร่แล้วคะ
แสง แม่สมหวังแสงชมพูห้าสิบเก้าปีจ้า
ห้าสิบเก้าปีอยู่บ้านหยัง
บ้านนาคายตำบลกุดว่าอำเภอกุชินารายจังหวัดกาฬสินธุ์
โอ้ยน่ารักจังอดีละคนนะคุณแม่ชื่ออะไร
แม่ขิมค่ะ
แม่ฉิมฟ้าร้องด้วยเร็วๆเลยพูดมาอายุเท่าไหร่แล้ว
อ่า มาจากอายุไอ้ห้าสิบสามค่ะ
ห้าสิบสามบ้านบ้านอยู่ที่ไหน
บ้านนาไค
บ้านเดียวกันเนาะ
จ้าบ้านเดียวกันหมดค่ะ
โอ้แล้วมานี่ทีหลังอย่าพาฟ้ามาด้วยสิฟ้าฝนมาเนี่ยอ้าวคุณแม่
คุณแม่เพิ่มพูนทรัพย์อุทลักษ์บ้านนาคายหมู่เจ็ดตำบลกุดว่า
อืมอายุเท่าไหร่คะ
ห้าห้าสิบสี่ค่ะ
อืมยังสวยอยู่เลยนะเนี่ยอืมคุณแม่อายุเท่าไหร่เนี่ยอายุน้อยกว่าเขาเลยมั้งเนี่ย
อายุหกสิบสาม
หกสิบสามอุ้ยโชคดีได้กินเงินรัฐบาลแล้ว
จ้า บ้านนาไคเหมือนกันแม่บุญล้อม
<laughs> และ อยู่บ้านไหนบ้านไหน
บ้านนาไคจ้ะ
แล้วมานี่ลูกหลานว่าไหมเนี่ย
ไม่ว่า
ฝนตกแล้วคุณแม่ทำไงเปียกทำไงเนี่ย
จ้าเปียกก็ไม่เป็นไร
นี่ฝนตกแล้วนะตอนนี้ไม่เป็นไรเนาะแม่เนาะเอาเดินกวาดต่อนะอนุโมทนานะครับคุณแม่นะ นี่โอ้ยดูสิกวาดกันสี่คนนะคุณแม่แม่ทั้งหลายเนาะ อ้าวขณะนี้เนี่ยฝนตกนะท่านผู้ชมฮะดูในหนองน้ำข้างล่างฝนลงเม็ดแล้ว แม่หลบโคนต้นไม้ก่อนเนอะเดี๋ยวเปียกไประวังรถด้วย โอ้นี่สุดยอดจริงๆนะฮะ เดินกวาดนำหน้าขบวนแล้วนี่ฮะขบวนหลวงตาบุญชื่นเนี่ยกำลังจะมาแล้วนะฮะ อีกประมาณครึ่งกิโลนะฮะจะถึงจุดที่ผมยืนอยู่เนี่ยผมนี่ต้องขับรถมาดูเลย เพราะว่าทราบข่าวว่ามีคนเนี่ยมาเดินกวาดถนนเป็นคนแก่คนเฒ่าทั้งนั้นเลยแหมวันนี้เนี่ยอายุหกสิบสามมากวาดถนนนำหน้านะฮะ